เอาละครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Valorant ผมก็มาสอนแก้ปัญหาเหมือนเดิมแหละครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่แบบเหมือนเครื่องมันหา Vanguard ของเราไม่เจอนะครับ มันก็ให้เรารีเครื่องไปเรื่อยๆอะครับ แต่รีไปก็เล่นไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวผมมาสอนวิธีแก้นะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับ ให้ไปตรง Windows นะฮะ พิมพ์ว่า SigVerif นะครับ อันนี้มันจะคือโปรแกรมที่ไว้ตรวจสอบ driver ในเครื่องของเรานะครับ ตรวจสอบพวก driver ที่มันซ่อนอยู่นะครับ แล้วไม่ทำงาน ก็ให้กด Start ไปนะครับ หลังจากสแกนอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ให้เราโหลดไฟล์ Riot Vanguard มาก่อนนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้นะ วิธีโหลดให้กดคลิกตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงชื่อ Riot Vanguard แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ ก็ให้แตกไฟล์ แตกไฟล์เสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ ให้เราปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Riot Vanguard ที่เราได้ลงไว้นะครับ ของผมก็อยู่ที่ Drive C Program File Riot Vanguard นะครับ ให้เรากด uninstall ไปนะครับ ในกรณีที่บางคนลบแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมก็ได้นะ มันจะมีสอนวิธีลบอยู่หลายวิธีนะครับ พอเราลบเสร็จแล้วนะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่ ตั้งชื่อว่า Riot Vanguard นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ไฟล์ Riot Vanguard ที่เราได้โหลดมานะครับ แล้วก็ก๊อปไปใส่ หลังจากก๊อปเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ วี จี ซี คลิกขวา แล้วกด Run as Administrator นะครับ เวลากด Run แล้วมันจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ แบบนี้คือปกตินะครับ พอเราทำอันนี้เสร็จแล้วนะ ให้เรารีเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ก่อนรีเครื่องนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะ มันจะยังไม่มี Riot Vanguard ขึ้นมานะครับ หลังจากรีเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปดูที่เดิมนะ ตรงนี้ ถ้ามี Riot Vanguard ขึ้นมาก็คือปกตินะครับ แต่เราอย่าเพิ่งเข้าเกมนะ ให้เรามาที่นี่ก่อนนะครับ ตรง Windows แล้วพิมพ์ไปว่า Service นะครับ ให้เราหาตัวที่ชื่อว่า วี จี ซี ครับ นี่ครับตัวนี้นะ ให้เราคลิกเข้าไป แล้วก็ดูตรง Startup Type นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น Automatic แล้วก็กด Apply กับโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นลองมาดูเข้าเกมกันนะฮะ ก็เนี่ยครับ ถ้าแก้ได้มันจะเข้าได้ปกตินะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe